แล้วครับเพลาลอย
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมกระทะ ขอบ สิบหก ครับ ที่เขาเอามาใส่รถดำกันนะครับ มา สดๆร้อนๆเลย เพิ่งจะแกะกล่องเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระทะมาจากชลบุรีนั้นสวยงามขนาดไหน รถดำที่จันทบุรีนี่เขาชอบใช้กระทะของชลบุรีนะครับ ขอบ สิบหก ครับ ดู
นี่แปดนิ้วครึ่ง
นะ ขอบ สิบหก กว้าง แปด นิ้วครึ่ง อันนี้
เจ็ดนิ้วถ้วน
ขอบสิบหกเหมือนกัน แต่กว้างประมาณ
เจ็ดนิ้ว
เจ็ด นิ้วครับ ไหนลองหงายมาทางนี้ดูหน่อยสิ
ไหนแบบไหนครับเนี่ย
อ่า โอ้โห สวยงามครับนี่ฮะ อันนี้กว้าง เจ็ด นิ้วนะครับ สิบหก กว้าง เจ็ด นิ้ว อย่างนี้เราสั่งได้เลยใช่ไหม
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
ครับ
เราสั่งได้เลยเราจะเอา เจ็ด นิ้ว
ใช่
หรือว่าเราจะเอา แปด นิ้วครึ่ง
ออฟมากออฟน้อยสั่งได้หมดครับ
อ่า
สีอะไร
จะเอาออฟแบบไหนสีอะไรได้หมดเลย
ไม่ต้องเพิ่มตังค์ครับราคาเดียว
ราคาเดียวเลย
ครับ
คิดง่ายๆใครอยากได้กระทะสวยๆนะฮะ
ไม่ต้องเพิ่มตังค์ครับราคาเดียวหมด
แข็งแรงแข็งแรงนะครับ สั่งได้ที่น้องเป้ยเลยครับ นี่ ใครอยากจะถามเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ อันนี้กว้าง แปด นิ้วครึ่งครับ ดู ล้อ สิบหก นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ เจ็ด นิ้ว นี่ใส่รถดำครับ เอาไว้สำหรับใส่รถดำ ใส่ยางหลินหลงก็ได้ ใส่ยางอื่นก็ได้นะครับ กว้าง เจ็ด นิ้วกับกว้าง แปด นิ้วครึ่ง ขอบ สิบหก เช่นเดียวกัน สีก็แล้วแต่ครับ สั่งได้นะครับ อันนี้จะออกเป็นแนวสีดำมัน นี่ สวยงามครับ ใส่กับเพลาลอยนะฮะ ใส่กับเพลาลอยแอลได้เลย นี่
ลายก็เลือกได้นะครับ ไม่เอารูกลมๆก็ได้ครับ
อืม เลือกลายเลือกรูได้ใช่ไหม
ครับ
ใครสนใจที่อยากจะได้กระทะสวยๆนะฮะ ก็สั่งที่น้องเป้ยได้เลยครับ นี่ฮะ เอาไว้สำหรับใส่รถดำนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ใครอยากจะได้ก็ลองสอบถามน้องเป้ยเอานะครับ ให้น้องเป้ยสั่งให้นะครับ สั่งที่จังหวัดชลบุรี ถ้าเขาสวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ สายรถดำเขาใช้กันหลายคันนะครับ ที่นี่นะฮะ ใช้กันเยอะ พอสมควรเลย ต้องบอกว่าของเขานี่แข็งแรงแล้วก็ทนทานดีด้วยนะครับ ชิ้นงานก็สวยครับ นี่ฮะ สวยงามก็ อยากได้ก็ลองสอบถามน้องเป้ยดูนะครับ นี่ฮะ แม่ ใหญ่จริงๆครับ ขอบสิบหกนะ ที่ใช้ยางหลินหลงก็เขาจะใช้ส่วนมากก็จะเป็นเบอร์ สองอะไรสองสี่ห้า
สองหกห้าซะมากครับสองสี่ห้า
สองอ๋อสองหกห้าสองหกห้าเจ็ดห้า
โอลุงก็สอง เจ็ดห้า
อืมสองสองหกห้าเจ็ดห้าขอบสิบหก สวยงามพระรามแปดเลย เอาละครับนี่ฮะกระทะมาจากชลบุรีนะครับ ใครสนใจที่อยากจะได้ก็โทรมาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ บนหัวคลิปเลยนะครับ สั่งที่น้องเป้ยได้ครับ